สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ยายจะพามาทำกับข้าวเที่ยงนะ มาดูกันว่ายายจะทำอะไร มาดูกันเลย ยายก็จะตั้งกระทะ เทน้ำมันลงไป น้ำมันหมูนะทุกคน ยายจะผัดขิงหมูสามชั้นต้มนะ ถามว่าทำไมต้องเอาหมูสามชั้นไปต้ม สามชั้นไปต้มแล้วมาหั่นฉลับฉลับนะเพื่อนๆ ยายจะลดน้ำมันไง ต้มแล้วเอาน้ำมันออก ก็เอาขิงลงไปเจียวก่อนนะ เจียวให้ขิงหอมเลย ขิงมีประโยชน์ขับลมนะเพื่อนๆ เจียวให้หอม พักนี้ยายไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลย เดี๋ยวยายมีเวลาแล้วยายไปหานะทุกคน เจียวไปเรื่อยๆ เจียวไปให้หอมเลยนะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครอยากให้แบบกรอบเลยใช่ไหม เอาขิงเนี่ย เอาเกลือคั้น เอาเกลือใส่ไปในขิงที่เราซอยอะนะ แล้วบีบ บีบน้ำขิงออกอะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำ แล้วก็บีบให้แห้ง แล้วก็มาเจียว ขิงจะกรอบเลยนะทุกคน แต่ที่ยายไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ายายชอบแบบนี้มันจะหอมกว่า ถ้าเราเอาไปคั้นเกลือเนี่ยเหมือนเราเอาสรรพคุณของขิงทิ้งหมดนะทุกคน ยายก็เลยไม่ทำแบบนั้น ใช้ทำแบบนี้สรรพสรรพคุณอยู่เต็มนะทุกคน ยายก็เอาหมูสามชั้นใส่ หอมใหญ่ใส่ แล้วก็ผัดไปทุกคน ยายจะปรุงน้ำเล็กน้อยนะเพื่อนๆ แล้วยายก็จะใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ชูรส แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะทุกคน ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะ เพราะว่า เอ่อ หอมใหญ่จะจะหวานนะทุกคน ยายใส่นิดเดียวนะ ยายไม่ใส่เยอะ ยายเป็นคนที่กินกับข้าวไม่กินกับข้าวหวานนะ นอกจากว่าอาหารเมนูไหนต้องจำเป็นต้อง ถ้าไม่มีรสหวานแล้วจะไม่อร่อยอ่ะ อันนั้นน่ะยายจะ ยายจะใส่ ยายจะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะทุกคน เราเราปรุงไปแล้วเราใส่เต้าเจี้ยว เราระวังเค็ม ใส่เต้าเจี้ยวลงไปจะเพิ่มความหอม จริงๆอ่ะเต้าเจี้ยวเขาต้องใส่ก่อนปรุงนะ แต่ยายลืม โชคดีที่ยายอ่ะปรุงอ่อนๆไว้ อร่อยแล้วทุกคน ยายก็จะใส่พริกแดงลงไป ใส่หอมลงไป ใส่ต้นหอมลงไป สุดยอดรสชาติอร่อยเวอร์วัง อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเที่ยงนะเพื่อนๆ ผัดขิงหมูสามชั้นต้มของยายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกัน